โอ้ เขาว่าบ่ให้ผิวยามกลางคืนเนาะ สิเป็นหยัง ผีสิตบปากบ่ ว้าว สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับช่องน้องนาพาทัวร์ พบกับ อี พี สองของน้องนาเที่ยวลาวใต้ใต้สุดของประเทศลาวเนาะ ก็คือดอนเดชท่านผู้ชม อี พี สองน้องนา จะพาท่านผู้ชมไปสอบถามเรื่องที่พักเนาะ ว่าที่พักอ่าสองพันยี่สิบสี่นี่เป็นบังกะโลจะราคาเท่าใดท่านผู้ชมตอนที่น้องนามาปีสองพันยี่สิบสามราคาหนึ่งแสนกีบท่านผู้ชมหนึ่งแสนกีบเอามา หารเงินบาทลองเบิ่งเนาะ ว่าจะตกอยู่จักบาทท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทท่านผู้ชมตอนปีสองพันยี่สิบสามน้องนามาเที่ยวดอนเดชเนาะมาเบิ่งว่าสองพันยี่สิบสี่ว่าที่พักเพิ่นจะราคาเหมือนเดิมบ่น่าจะพักแบบบังกะโลเลยหรือว่าเป็นเฮือนแบบเป็นหลังเดียวนะที่มีแบบหลังเดียวที่บ่มีแอร์เด้อแบบนี้น้องนาจะบ่มักแอร์ปานใดเนาะสำหรับท่านใดที่มักแอร์พักแบบโรงแรมก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อโรงแรมหรือว่าเฮือนพักที่มีแอร์ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยอ่ะไปหาที่พักนำกันเนาะ อยู่ข้างร้านเพิ่นก็จะมี อ่า หม้องแลกเปลี่ยนเงินเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะเรทเงินของเพิ่น วันนี้ ดอลลาร์ หนึ่งสองล้านหนึ่งแสน ไทย หกสองศูนย์หนึ่งพันบาทเท่ากับ หกแสนสาวท่านผู้ชมอยู่หม้องนี้แต่ว่าหม้องที่น้องนาแลกอยู่ อ่าระหว่างการเดินทางมา ได้อยู่หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะอยู่หม้องนี้ได้อยู่หกแสนสามพันกีบเด้อ อ่ะอันนี้เดี๋ยวจึงว่าแต่ละบ่อนบ่คือกันท่านผู้ชมแล้วก็แต่ละมื้อก็จะบ่คือกันเนาะ อ่ะหาที่พัก สองพันยี่สิบสี่นี่เพิ่นก็เฮ็ดทางแบบสวยงามเลยท่านผู้ชม นี่น้องนาจะขี่ตรงไปนี่เนาะ จะพักแบบบังกะโล นี่แบบเพื่อนพักโรงแรมก็มีแบบจั่งซี้ นี่จะมีรถจักรรถถีบให้เช่าเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่นี่ สะดวกสบายเนาะจะเป็น อ่า ดอนที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายที่สุดก็ว่าได้ในเมืองโขงเนาะ เด้ร้านบ่อึดเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นแบบเออสบายดีเพิ่นจื่อน้องนาท่านผู้ชมร้านประจำน้องนาแม่นร้านเมื่อกี้แหละเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม มาเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืน ดอนเดชเด้อ นี่เยอะแยะ เช่ารถถีบรถจักรเด้ โอ้อยู่นี่รถจักรกับแปดสิบพันกีบคือกันท่านผู้ชมต่อหนึ่งวัน มีห้องว่างบ่ มีเฮือนว่างอยู่บ่ เฮือนเท่าใดเด้ นี่ท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนามีบริการซักเครื่องแด่ท่านผู้ชม บริการซักเครื่องด้วย เฮือนพักแบบนี้ก็จะมีห้องน้ำติดเด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะเป็นมืดๆแด่ก็จะติดกับอ่าข้างน้ำเลยเนาะลงอาบน้ำแคมท่าได้เนาะ ห้องเท่าใดเด้อเอื้อย โดยห้องหนึ่งแปดสิบพันเนาะเอาห้องหนึ่ง น้องนาก็จะมักพักอยู่ข้างแม่น้ำโขงจั่งซี้เลยท่านผู้ชม ราคาลดลงท่านผู้ชม ก็ใส่ใส่เกิบขึ้นเลยแบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ก็จะมีอู่ มีหม้องนั่งดินจั่งซี้ เอ๊ะมีเรือนำเที่ยวแด่ท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็อยากมืดๆนี่ท่านผู้ชม ห้องแปดสิบพันกีบก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีผ้าแพรสองผืนมี เจียทิชชู่เนาะแล้วก็มีหมอน มีมุ้งท่านผู้ชมเพราะว่า บ้านเพิ่นก็จะมียุงแด่เนาะจะเป็นห้องพัดลม แล้วก็จะมีห้องน้ำติดแบบจั่งซี้ อ่ามีเปิดไฟ ห้องน้ำเพิ่นก็แบบนี้ท่านผู้ชม มีชักโครก หม้องล้างหน้า จั่งซี้เนาะ อ่า มีฝักบัวแด่ จะมีแต่น้ำเย็นอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ บ้านเราก็หน้าหนาวแล้วท่านผู้ชม เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง ตอนนี้ก็ แม่นหน้าหนาวของลาวใต้แล้วเนาะ ก็จะมี Wi-Fi แด่ท่านผู้ชม มี Wi-Fi แด่เนาะ โดย โดย โอ้เพิ่นจะเอากุญแจมาให้เราล็อกท่านผู้ชม แบบจั่งซี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบให้กางสบายเลยแบบนี้ นี่ กางมุ้งนอนคืนนี้ท่านผู้ชม อ่ะ กะเกียมไว้เนาะ กลับมาจะได้นอนสบาย ท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะ พากันนั่งนอนดินพักผ่อนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศอาหารบันเทิงเพิ่นตอนยามกลางคืนเนาะ อยู่นี่เขาจะเที่ยวอันเบิดคืนสอดแจ้งเลยได้ท่านผู้ชม จะเป็นฝรั่งอังกฤษเพิ่นจะแบบย่างดินดื่มฮอดแจ้งเลยอยู่นี่เนาะ ก็เงียบสำหรับท่านใดอยากมาพักผ่อนนี่เห็นบ่ เงียบสงบดี อยู่เบื้องพุ่นจะบ่มีไฟหยังเลยเนาะ แต่ว่าหม้องที่น้องนาพักนี่ก็เต็มเบิดเลยท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าก็จะนอนเป็นอูแบบใดซะ มีอูทางหน้าให้ไผอยากสูดอากาศสดก็นอนเล่นแบบนี้เนาะ มีอูให้ผู้ละห้องแนวนี้ อืมโอ้ เขาว่าบ่ให้ผิวยามกลางคืนเนาะ สิเป็นหยัง ผีสิตบปากบ่ ข้อยนี่แหละตบปากตัวเอง เขาบ่ให้ผิวตามความเชื่อบ้านเรา ให้กุญแจเราล็อกไว้แบบนี้ท่านผู้ชม ไปเราก็สิขี่รถจักรไปเนาะ ไปเลาะเบิ่งท่านผู้ชมว่าร้านใดน่านั่ง เสียงหยัง จี๊ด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  นี่เขาเจ้าก็จะย่างเล่นจั่งซี้ท่านผู้ชม ย่างชมบ้านชมเมืองเพิ่นเนาะ มีหลายร้านให้เลือกเลย นี่จ้ะ รถจักรรถถีบให้เช่าเพิ่นว่า นี่แบบนี้ ก็จะบ่มีป้ายท่านผู้ชม ก็จะมีเด้อเบอร์หนึ่ง เบอร์สาม เบอร์เจ็ดแนวนี้เนาะ อันนี้มันรถถีบ อันนี้มันรถจักร นี่มีเสื้อผ้าเด้ นี่ร้านนี้หลายเด้อ โอ้ มีใส่น้ำมันแบบนี้ท่านผู้ชม แบบกระตุกแนวนี้เนาะ น้ำมันแอดซังบ้านเรา ใส่รถจักร โอ้ ขนมจั่งซี้ เป็นตาแซ่บขนาด ก้อนหนึ่งสี่พันกีบ ห้าพันก็มี ขนมหยังเดะ อืม นี่ร้านนี้ก็น่ารักท่านผู้ชมนั่งเล่นแบบนี้เนาะ เออ ก็จะมีรถนำเที่ยวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะจะพาท่านผู้ชมมานั่งร้านนี้เด้อ ร้านอาหารเรเกบาร์ โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นจะมีข้างนอกแหน่ท่านผู้ชม พัฒนาขึ้นก่อนเก่าเนาะ แต่กี้ก็จะมีแต่ข้างในเด้อ เดี๋ยวไปเข้าไปชมข้างในก่อนเนาะ ย่างฮอดสุดแม่นคักเพิ่นว่าท่านผู้ชม อันนี้เขาเอิ้นว่าแม่นหยังน้องนาก็บ่รู้ ได้แต่เพียงนี่ โอ้ ได้แต่เพียงนี่ ปะไปนั่งท่าน้องนาสั่งมันฝรั่งใส่ชีสท่านผู้ชม ปะโต๊ะเราอยู่พี้ อ่า ถ้าไผอยากกินอาหารเครื่องดื่มแม่นต้องไปสั่งอยู่เคาน์เตอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะบ่มีพนักงานมาต้อนรับเนาะ ต้องสั่งอยู่เคาน์เตอร์ตัวนี้ น้องนาสั่งทอดมันฝรั่งใส่ชีส เพราะว่ายังอิ่มข้าวอยู่ท่านผู้ชม กินนำกันเด้อ ว้าว อืม เสียดายเนาะ ชีสติดเจียเบิดท่านผู้ชม เป็นตาเสียดายชีส เจีย เก็บบ่มีไผเห็น ต้องได้ใช้มือจับเจียออก อร่อยมาก เกิบตัวใดบัดนี้ บ่จื่อเกิบตัวเองนะ เพิ่นต้องให้ปลดเกิบท่านผู้ชม ปะ เลาะต่อ ว้าว ข้างนอกจะดินกีตาร์สดๆจั่งซี้ท่านผู้ชม จะเป็นฝรั่งเลยนี่ ฮ้องเพลงเนาะ ร้านนี้เพิ่นก็จะบ่ได้เขียนบิลให้ท่านผู้ชม เพิ่นก็จะให้แบบจ่ายอยู่เคาน์เตอร์จั่งซี้เนาะ เพิ่นจะจดใส่ปึ้มสมุดเพิ่นน่ะ ทอดมันที่น้องนากินไปหนึ่งจาน ราคาห้าสิบห้าพันกีบท่านผู้ชม แล้วก็น้ำดื่มตุกใหญ่ราคาสิบห้าพันกีบเนาะ นะ เดินทางต่อท่านผู้ชม ว่าเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นจะมีหยังแหน่ยามกลางคืน ดอนเดชเนาะ ป้า จะเป็น ร้านนี้ท่านผู้ชม ร้านแบบนี้สิเนาะ โอ้ ร้านนี้ก็คักเด้อ จะเป็นแบบ นอนได้เลยร้านนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วท่านผู้ชม ไปเลาะข้างเบื้องนั้นก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใดเนาะ เพราะว่าคนจะมาเต็มอยู่ร้านที่น้องนาไปค่ะ จะแม่นหลายที่สุดแม่นร้านตัวนั้นเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าสิขอตัวนอนพักผ่อนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตาม อี พี สามมื้ออื่นเช้าอยู่ดอนเดชว่าน้องนากับเพื่อนจะพากันไป เที่ยวไสเนาะ อ่ะบ๊ายบายฝันดีเบิดทุกท่านเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ บ๊ายบายสบายดี